สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ Lampang นะคะ วันนี้มี Hyundai H1 มาใส่ จอ Android นะคะ แต่รถคันนี้มีกล้องรอบทิศทางแล้วก็มีจอเพดานนะคะ ตอนนี้จอหน้าและจอหลังจะเล่นได้เหมือนกันเลยนะคะ ส่วน กล้องเวลาเข้าเกียร์ถอย ซูมมาข้างหน้าเลย เวลาเข้าเกียร์ถอย กล้องรอบทิศทางก็ยังจะใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็ยังจะใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เห็นนะคะ หน้าและหลังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเข้าเกียร์อันนี้ก็จะเล่น YouTube ได้นะคะ ต่อเล่นได้ทำจอหน้าจอหลังได้นะคะ จะเล่นได้เหมือนกันเลย โจทย์ของคันนี้คือรถมีกล้องรอบทิศทางนะคะ มีจอเพดานที่มาจากโรงงานนะคะ ต้องการเปลี่ยนจอหน้าให้สามารถเล่น control พวงมาลัยได้นะคะ เล่น YouTube ได้ต่อ Android ได้นะคะ ตัวนี้จะใช้ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ Apple หรือว่า ระบบปฏิบัติการ iOS หรือ Android อะค่ะ ตัวนี้เปิดแค่ปล่อยแค่สัญญาณ Wi-Fi จะเล่นได้เลยนะคะ อย่างที่เล่นให้ดูตอนนี้นะคะ ก็สามารถเลือกฟังก์ชันได้เลยนะคะแฟลชไดรฟ์ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ฟังเพลง MP3 ได้หมดเหมือนกันเลยนะคะ และยังไงสนใจสินค้า ก็ติดต่อที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ได้นะคะ สินค้าต้องสั่งพิเศษนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ